ดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกเอาไปอีกคันนึง ตัดแล้วตัดแล้ว เอาขึ้นให้เออเสื้อ เสื้อกินเขาสวย สี่ห้าสวยไหมบ้างพี่จ๋าเอาใจแม่แม่มาแล้วตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไปไวนิดนึงนะ หลังบ้านทำงานไม่ทันประเด็นคือห่อไม่ทันพี่ตัวนี้เป็น Cotton ไม่มียีนสี่สิบห้ากิโลตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ ตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กระสอบใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะป้ายฟ้า คะแบบคะไซส์ใครรับแจ้งได้เลยนะพี่นะหนูจะไปไวนิดนึง น้องไม่มียีนนะคะงานแม่แม่ไม่ทิ้งอยู่แล้วพี่พี่ไม่ต้องห่วงน้องเป็น Cotton ครับผมเป็น Cotton คือป้ายอะเขียนเป็น Cotton แต่ผ้าอื่นอะก็อาจจะมีแซมแซมบ้างอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะแจ้งให้ทราบก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะหาอุ้ย Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หนูก็ไม่เคยเห็นนะน้อยมากกระสอบแบบนี้เพียงแต่ว่า ไม่มียีนเอางี้ดีกว่าบริษัทเขาก็ชอบเขียนอะไรอย่างเงี้ย Cotton คาปีแต่จริงๆไม่มีอันไหนที่มันเป็น Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันก็จะแอบมีแบบ ปนผ้าแบบแซมแซมบ้างนะถ้าจริงๆถ้าเป็นมาตรฐานก็คือลูกค้ารับได้ สี่ห้าส่วนนะคะเสียงหายเหรอ
เสียงหาย
ไม่ได้เปิดใหม่ว่าไม่ได้เสียบใหม่ว่า
อ่ะชี้แจงใหม่อีกทีพี่ขาเสียงมายัง ตัวเล็กเช็คเสียงให้พี่หน่อยได้ไหม
ไอ้นี่ไอ้นี่
เสียงมายัง
ต้องน้องโอ้น้องโอ้น้องโอ้เปิดดิ
พี่ขาเสียงมายังเอ่ยเดี๋ยวหนูจะได้ชี้แจงอีกที
น้องโอ้ไม่เปิด
เสียงมาไหมคะ เสียงขึ้นยังเอ่ย
อยากดูสวมหัวไหมพรม
เปิดไปแล้วพี่ เปิดไปแล้ว
เสียงมาแล้วค่ะ เสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้วนะอ่ะหนูชี้แจงอีกที
แล้วเนี่ย
ป้ายเขียน Cotton นะคะ Cotton สี่ห้าส่วน
เสียงหายเหมือนกัน บ้าน บ้านนี้ก็เสียงหาย
แต่มันอาจจะชอบมีแบบผ้าอื่นแซมบ้างเล็กน้อยนะคะการที่เขาเขียน Cotton สี่ห้าส่วนหมายความว่า เขาไม่มีปนยีนนะคะทุกบริษัทเลยจะเขียนแบบนี้แต่ว่าอาจอาจจะมีแบบสเปนเด็ดปน ผ้าเด้งปนอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างนะคะมีบ้างเป็นปกติ
เอาไป
อืม
เอาไปเลยทีเดียว
สี่อันเหรอ
ยันไปเลย
คนเดียวเลยเหรอ นะ เอาเป็นว่าเป็นมาตรฐานของทุกบริษัทเขาจะเขียน Cotton เพราะว่าปกติอะสี่ห้าส่วนอะค่ะมันจะมีอย่างนี้ปนยีน เนาะบริษัทก็จะทำปนยีนทำเป็นรหัสเดียวกับบางอันอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Cotton ล้วนหมายถึงอาจจะมีผ้าอื่นแซมนะกับอีกอันหนึ่งคือแยกเป็นยีนล้วนมันจะมีประมาณสาม step นะคะ Cotton อ่ะไม่ใช่ Cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์หนูแจ้งพี่อีกทีนะมันอาจจะมีแบบผ้า อื่นเช่น
เสียงมาแล้วค่ะ เสียงมาแล้ว
ใช่มันจะมีผ้าอื่นเช่นลินินอะไรอย่างเงี้ยมีลินินมีสเปนเดต ที่เห็นนะมีชีฟองอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะเป็นปกติของทุกบริษัทที่เขาจะทำแบบนี้แบบปนๆมาบ้างเป็นปกตินะเดี๋ยวแม่จะหาว่าหนูแบบบอกว่าเป็น cotton ทำไมเปิดออกมาไม่ใช่ cotton มันเป็นอย่างนี้ทุกบริษัท นะคำจำกัดคำจำกัดความอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเขาหมายถึงให้รู้ว่าไม่มีปนยีนเพราะส่วนใหญ่ของหนูอาจจะไม่ได้ขายแบบรุ่นปนยีนนานๆจะมีรุ่นปนยีนมาแต่หนูก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบว่ารุ่นไหนปนยีนเนาะส่วนกระสอบที่เป็นสี่ห้าส่วนยีนล้วนเราจะมีเฉพาะสาวอวบเท่านั้นงานค้าไซส์ที่เป็นยีนล้วนสี่ห้าส่วนเราไม่มีนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย
มีหยุดหลุดจอไหมคะเสื้อจีน
แอดมินนั่งหงอยตรงนั้นน่าจะโดนด่าเต็มเลยไม่หมด
ให้โอกาสลูกค้าโอนถึงกันสี่โมงเย็นค่ะ
ไม่ อ่าลูกค้าขาคนไหนที่แจ้งรับแล้วยังไม่โอนขอให้โอกาสถึงสี่โมงเย็นเพื่อที่จะตัดยอดส่งวันนี้นะเพราะว่าหนูอยากให้พี่ๆเอาไปขายเลยเดี๋ยวไม่ทันเนาะ ผ้าสวยมากแม่ผ้าสวยมาก รถมารับรอบสองแล้วนะคะรอบสามน่าจะตัดประมาณสามสี่โมงนะคะพี่ๆต้องแยกแจ้งโอนนะ วันนี้รถติดด้วยต้องเผื่อออกเพราะว่าหลายๆที่อ่ะเขาเพิ่งเปิดงานวันแรกเนาะรถจะติด หนูอาจจะตัดรอบสามไวหน่อย
งานปนยีนป้ายอะไรคะ
งานปนมีป้ายปนยีนเหรอพี่งานปนยีนมีป้ายซูเปอร์แมนหมดยัง
ไม่มี
หมดแล้ว งานปนยีนมีป้ายซูเปอร์แมนหมดแล้ววันนี้จะมีแค่แบบแยกไปเลยค่ะ
แต่คอตตอน
แยกสี่ห้าส่วนยีนกับแยกสี่ห้าส่วน cotton เนาะประมาณนี้จ้ะ
มิน ให้
มังกรมีปนไหม
เดี๋ยวพี่ให้ไปส่ง
ไม่มีไม่มี
มังกรก็เห็นมีแอบปนนิดหน่อยนะแต่ไม่เน้นพี่ไม่เน้นเพราะว่าถ้าเป็นยีนอะมันหนักยีนไงอืม มันหนักยีนอันนี้ป้ายฟ้านะคะ
โย ชนปาก
พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูมีลงใหม่อีกประมาณสองร้อยนะคะเป็นงาน ยู เอสล้วนเนาะ
ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ
เป็นงาน ยู เอส ล้วนฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้หนูจะไลฟ์ก้อนนี้ก้อนสุดท้ายละเพราะว่าเดี๋ยวต้องช่วยแอดมินเขารับยอดหลังบ้านแอดมิน
ไม่วางเลย ยุ่งมาก
แอดมินตุยหมดแล้วพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้หนูบอก
จริงๆวันนี้ลีไม่ได้นะ
จริงๆอ่ะปกติวันจันทร์หนูจะแบบเร่งมือเพราะว่าเราอั้นส่งของมาจากวันอาทิตย์วันอาทิตย์เขาขนส่งเขาหยุดนะคะตัวนี้เป็นเลยอนผสมลินิน
เราก็หยุด แต่ร้านเราไม่หยุด
ขนส่งอ่ะเขาหยุดวันอาทิตย์แต่ลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑลรับได้นะคะส่งด่วนได้หน้าร้านก็รับได้ร้านหนูหยุดแค่สองวันนะ
มารับได้เลย ใครมาซื้อมาดูได้
มาเดินเล่นได้ถ้ายังไม่ซื้อมาเดินเล่นได้มีตัวตนจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีหนูมีลูกค้าใหม่ๆเยอะเดี๋ยวนี้มีลูกค้าใหม่ๆพี่ๆเยอะแยะนะคะมาเดินเล่นมาอะไรก่อนได้ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ๆ
มีปัญหา ได้หมด อืมโดนปัดโดนปากเลย
มากบางทีพวกหนูสะบัดแบบพี่มันมันดีดมันเจ็บมาก ละเอียด
ที่ร้านมีตัวตนจริง
ตัวนี้ป้ายฟ้าพี่ขาค่ะรับบอกส่งได้เลยนะคะตอนนี้รถกำลังขึ้นรอบสองแล้วนะ
ที่ร้านมีตัวตนจริงถ้าไม่มีตัวจริงตัวจริง
รถกำลังขึ้นรอบสอง
จริง
เนี่ยหนูจะเร่งมือนิดนึงหนูเร่งมือนิดนึงเอาไม้ไม่โส งานกระสอบปนแบรนด์อยู่แล้วนะหนูลืมขานแบรนด์แต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่ารู้กันรุ่นนี้หนูเปิดบ่อยอยู่แล้ว รุ่นนี้หนูเปิดบ่อย
สวยนะ
สวยสะอาดค่ะ
พระใสนะครับ
พวกนี้เป็นทรงเอวสูงทั้งหมดนะพี่ขาคละเอวเอวกระดุมเอวตะขอเอวยางเอวเชือก เอวรูด พูดแบบรวมๆให้มัน cover ให้หมด ค่าไซส์เล็กใหญ่มีหมดนะคะลูกค้า สี่สิบห้ากิโลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบละกันตีไปกลมๆเนาะ จำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยนะคะ ไอ แปะรถติดปะ ติดใช่ไหม สายเหนือเขาไปส่งนะคะพี่เมื่อกี้รถติดมากนะ รอบแรกนะคะคนที่สั่งสายเหนือพี่ขาเมื่อกี้มีคนจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะว่า
พี่ก็ต้องทำไอ้ไอ้บอร์ด
พวกหนูบางทีอะรอบเช้าก่อนเที่ยงหนูไปส่งก่อนเลยนะ
พี่พี่ก็ต้องทำไปก่อนไม่ใช่ตามไป
อ่า
มันคัดอย่างเดียวไงพี่
ก็ไอ้บอสมันอยู่ไกลอะเมื่อกี้เนี่ยขี้เกียจตะโกน
ตามไปตามตามไป
แค่คัดอย่างเดียวนะพี่
ไม่หรอกวันนี้รถติดจริงที่มาก็รถติด พี่โต้งไอพี่โต้งดูในนี้ให้เขาหน่อยมีคนรับยังไอ้ใครไอ้ใครดูได้มั้งพี่โต้งพี่โต้งดูใครก็ได้ดูหน้าไลฟ์ให้ที มีคนรับยัง
เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อย กระสอบใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อย พี่เอาตัวรีวิวแจ้งนะหนูโชว์ให้ดูทุกตัวเลยนะคะ
ป้ายฟ้าเสื้อขาวมาไหม
เสื้อขาวมีนะพี่
ฮะ หมดแล้วไม่มี
ป้ายฟ้าเหรออ๋อป้ายฟ้าเสื้อขาวไม่มีตอนนี้มี
ไม่มี
เจ อาร์ นะคะ สองพันเก้าร้อย
ไม่มีเลยช่วงนี้ของขาดตลาด
เสื้อขาวหายากมาก ตอนนี้เดี๋ยวพอเมษานะพี่ของขาดเลย
พี่จิตรดารับรีวิวค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่เดี๋ยวหนูโชว์ก่อนนะ
เก็บได้บอกเลยนะ
คืออยากจะแพนกล้องให้ดูหลังบ้านมากตอนนี้
เดี๋ยวปะ
ทุกคนไม่มีใครได้กินข้าว
แล้วเวลาถ้าตอนนี้เองจะเอาไปเองเอาอะไรไป
ไม่มีใครได้กินข้าวเลยพี่คือไม่หยุดเลยจริงๆมีคนเอาแล้ว
มีคุณเอฟยังพี่ เอาแล้วเก็บได้นะฮะ
โสภาบอกว่าถ้าเอาแล้วเก็บได้นะไม่เปิด โชว์ให้ดู แต่ถ้าพี่สั่งหนูเก็บหนูก็เก็บ ถ้าพี่สั่งให้หนูโชว์หนูก็โชว์ไม่ติดนะคะ
ตามใจลูกค้าครับผม
ลูกค้าบางคนก็แบบว่าเก็บเลยเก็บเลยเนาะเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าพี่หนูหนูบอกได้เลยนะร้านหนูอะ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าอยากให้มั่นใจนะคะเราจะไม่มีดึงของลูกค้าออกสักตัวให้เสียชื่อแน่นอน แน่นอนจริงๆ ไม่ดึงพี่หนูขายของเยอะขนาดนี้หนูไม่ดึงหรอกตัวสองตัวหนูเอาหนูเอาหมดเลย นึกออกไหม ฉะนั้นเราให้ลูกค้าหมดเราใจขนาดแบบโชยพี่ดูทุกตัวเราไม่ดึงออก ถ้าพี่ไว้ใจหนูก็เก็บได้นะคะหรือถ้าอยากดูก็ดูได้ไม่ไม่ติดไม่มีปัญหาได้หมด
แต่ว่าให้เก็บก็ดี
เก็บก็ดีแค่นั้นเอง อยากรู้ก็ได้ให้เก็บก็ดี ตามใจพี่ๆทุกอย่างบอกให้หนูเปิดเสียงส่วนหนูก็เปิดสั่งมา แต่ว่าบางทีหนูวันหนึ่งหนูก็เปิดได้แค่เนี้ย เพราะว่ามันไม่ทันนะคะบางทีแบบหลังบ้านแอดมินตอบไม่ได้เพราะเรามีลูกค้าที่แบบว่า
แต่ว่าตอนระหว่างเราได้กิจกรรมจะไม่หวานบ้าน
จำเป็นต้องรอราคาจากหนูอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่า
แค่สอง
บางทีลูกค้าเอายี่สิบสามสิบสี่สิบลูกอย่างเงี้ยต้องขอราคาส่งหนูต้องประเมิน ในกลุ่มให้เขาด้วยบางทีรอที่หนูคนเดียวอย่างเงี้ย หนูก็อาจจะต้องไปทำงานอื่นอืม
ตอบช้าแต่ตอบนะจ๊ะ บางลูกค้าก็บอกว่าโอ้ยแอดมินตอบช้ามากเลย ตอบช้าแต่ตอบ
ไม่ช้านะแม่แอดมินสี่คน ตบกันแล้วหนึ่งแย่งของกันเมื่อกี้นะ ตบกันแล้วหนึ่ง พี่ๆที่แบบว่าระบุขนส่งถ้าเราสรุปหลังบ้านแล้วนะคะ ถ้าพี่ต้องการระบุขนส่งพี่ต้องแจ้งอีกทีเนาะเพราะว่าบางจังหวัดอย่างเงี้ยมันสามารถส่งได้ขนส่งแต่พี่ไม่ชอบ ขนส่งนั้นไม่ชอบขนส่งเนี้ยพี่แจ้งหนูได้นะเพราะว่าท้ายท้ายจากที่เราสรุปยอดอะค่ะเราจะมี mark เอาไว้ว่าพี่ส่งขนส่งไหนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสัปดาห์เองนะ
พี่ขอให้พี่ดูที่เราสรุปด้วยว่าน้องน้องแอดมินอะเขาสรุปสินค้าถูกหรือเปล่าหรือว่าเอ่อสรุปเรื่องขนส่งที่พี่ต้องการให้ส่งหรือเปล่านะคะ
จับพลัง
เราจะด้วยได้ช่วยกัน recheck อีกทีเนาะพี่จะได้ได้ของไวๆเพราะว่าถ้าส่งแบบ
โต จับพลัง
ขนส่งผิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
พออยู่นี่
โอ๊ยแม่เขาติดตัวหนีบมาด้วยไปอย่างนี้เลยเด้อ
ไปนอนลังนก
บอสเดี๋ยวพี่ส่งให้แล้วกันพี่กินลูกมา
ตัวนี้เป็นแบบผ้าแบบอย่างนี้เนาะ ผ้าเขาเรียกผ้าสเปนเลส
มันยังไม่พอ
อะไรวะจะทำอะไรอ่ะ
เก็บได้เลยค่ะเอ้า พี่ โอ้ยรอคำนี้มานานนี่แม่
หวานเจี๊ยบ
เก็บได้เลย ไม่หรอก
พูดคำเดียวหวานเจี๊ยบ
คือพวกหนูไม่ได้ ห่อเลยเดี๋ยวหนูห่อตรงนี้ จากใจเลยไม่มีดึงออกแน่นอนระดับนี้แล้ว เราเอาเราเอาทั้งกระสอบพี่จ๋าเราไม่มีดึงออก โอ้ยใส่
อ่าใส่เห็นๆเลยไม่มี
ดึงออก แม่
ดึงออกนะฮะ
เดี๋ยวใส่ให้พี่ดูพี่ขาใครเอาอีกบอกนะ ขอบต้องขอบคุณพี่จิตดาวพี่จิตพี่จิราดาเนาะพี่จิราดาขอบคุณมาก
สวยมากลูกค้าดูดิดูซีก่อน
กระโปรงยาว กระโปรงยาวอันไหนแม่ Cotton ชีฟอง ไหม กางเกงทำงานสแลกได้ไหมวันวันอื่นได้ไหมคะกางเกงทำงานกางเกงสแลกเนาะเดี๋ยวให้น้องใส่ให้พี่หนูใส่ทุกตัวเลย
สวยพี่เอาไปเลย
พี่ไม่ต้องห่วงเลยนะหมดย่างสี่ห้าส่วนมีแม่ พี่น้ำหวานสี่ห้าส่วนมีครับผม
เดี๋ยวจะนำดูเยอะ
คือหลังบ้านอะ
เอาอัน
นู่นนู่นอยู่ในรูแล้วหนึ่งคนนั้น
นี่ก่อน
คนนั้นอยู่ในรูแล้วคือที่ขนาดไปส่งรอบนึงแล้วนะคือของไม่ทันจริงๆของไม่ทันจริงๆจ้ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนประหยัดที่หลัง
ไม่ทันจริงๆแต่เราจะตัดยอดนู่นสามสี่โมงเลยนะ
เนี่ยอ่าพี่ อันนี้ ดูได้เลยครับ
ใส่ไปทุกตัว ใส่ป้ายให้ลูกค้าไปด้วยนะมีอีกนะคะมีอีกนะ
มีแต่มีไม่เยอะ
ขอแอบใช้กล้องไปที่เสื้อจีนหน่อยอุ้ยแม่ดูสีเสื้อจีนสิ สี่ห้าส่วนพี่น้ำหวานตัวรีวิวมีคนรับแล้วก็สอบใหม่มีทำไมกล้องมันมัวมัว
ยัง
ไม่ได้เช็ดกล้องเหรอ เหมือนเป็นฝ้าๆเลย นะพวกหนูรีบไปจริงๆพี่เห็นไหม เนี่ยหลังบ้านก็ไล่ของน้องที่เพิ่งไปส่งอ่ะ ก็เพิ่งกลับมานะคะแล้วก็กำลังจะขึ้นไปอีก นะสี่ห้าส่วนป้ายฟ้าก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ขายดีนะคะพรุ่งนี้หนูมีลงให้พี่ใหม่สองร้อย
จากสองพันสองเหลือพันเก้า
ขอ ขอ spoil ลูกค้าที่ยังอยู่ในไลฟ์ว่ามีป้ายยีสีส้มมา ได้ยินก่อนเลย
เดี๋ยวเขียนก่อน
มีป้ายกีก้ามาว้า บอกก่อนสองป้ายที่เหลืออุบไว้นะรอแอดมิน
วันนี้วันที่
spoil หลังบ้านอีกที
วันที่หก
อ่ะครบ
หนึ่ง
หมดทุกตัวพี่ขาไม่มี
สองพันห้า
เดี๋ยวหนูเย็บหัวเลยนะคะไม่มี
แล้วก็
ไม่มีเลยอีกหนึ่ง item อยากขอแบบพี่พี่แม่
เอ๊
ส่งท้ายพี่น้ำหวานคะ วันนี้ยาวไปหนูออกสามรอบรถมารับสาม